สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ามาพบกับช่องป้าตุ๊อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ป้าตุ๊จะพามาบำรุงบอนสีด้วยสูตรบ้านๆของเรานะคะด้วยนี่เลยค่ะมะขามเปียกของเรานะคะรสเปรี้ยวของมะขามบอนสีเขาจะชอบค่ะเห็นไหมคะช้างเผือกใบบัวป้าตุ๊ใบใหญ่สีสวยมากเลยค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันนะคะมาค่ะมาดูอุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะนี่ไข่ค่ะไข่1ฟองค่ะโปรตีนแคลเซียมเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะนี่มีวิตามิน B12 วิตามิน B6 ค่ะจะทำให้ลำต้นเขาแข็งแรงเร่งรากต้นอวบสวยงามนะคะแล้วก็มีมะขามเปียกค่ะนี่ป้าตุ๊ละลายน้ำไว้แล้วนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่า10 ลิตรค่ะมาดูวิธีทำกันเลยจ้าป้าตุ๊ก็จะตอกไข่ใส่ถ้วยเลยนะคะเปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะเอาไว้ทำปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะใส่เครื่องดื่มชูกำลังไป1ฝานะคะใส่ลงไปเลยเสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะทำเหมือนเราจะเจียวไข่เลยค่ะใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้นะคะพอเข้ากันแล้วเราก็มาเติมน้ำมะขามเปียกกันเลยค่ะน้ำมะขามเปียกนะคะเดี๋ยวป้าตุ๊จะใส่5ช้อนชาค่ะนี่เลยค่ะ 1 2 3 4 5ตีให้เข้ากันเลยค่ะ นี่เลยพอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็เตรียมน้ำมา10 ลิตรเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำเปล่า10 ลิตรนะคะ เราก็เทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะเสร็จแล้วเราก็นำไปลดลาดต้นบอนสีของเราได้เลยจ้า ไปกันค่ะ นี่ค่ะเขาต้นใหญ่ป้าตุ๊ก็จะลดลงไปเป็นเต็มถ้วยเลยนะคะ ลดลงไปเลย โอ้กำลังแตกเลยค่ะ อันนี้กวนอิมป้าตุ๊กำลังแตกนะคะ เห็นดอกเขาไหมคะ ไม่ค่อยเห็นดอกเขาบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็ลดไปเลยค่ะ รับรองบอนสีของเราสวยงามแน่นอนค่ะ นี่ก็กำลังแตกนะคะ ลดไปเลย สตรอเบอรี่สตาร์ป้าตุ๊ค่ะ ลายกำลังเด่นกำลังสวยเลยนะคะ ลดไปเลยค่ะ นี่กรุงไกเซอร์ป้าตุ๊นะคะ ลดไปเลยจ้า ตามมาด้วยฮกหลงค่ะ กำลังแตกยอดแตกกอแตกหน่อเลยนะคะ ลดไปเลยจ้า รอดูผลงานของเราได้เลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ของป้าตุ๊ก็จบลงแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าตุ๊หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ